จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ทักทายพี่บูบูกันพี่บูบู บูบูเล่นกับน้องกันลูก บูบู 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 นี่นี่นี่นุ่มๆทำมาก่อนไหนไหนไหน ทำอะไรอ่ะ หนีหนีหนี ไปไหนกัน อะไรอะไร อะไร ใครอะ ว้ายใครกันเนี่ยใครวะใครวะหิวข้าวหรือยัง หิวข้าวหรือยัง เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ตกใจตกใจ หิวกันยัง ว้าย ใครกันเนี่ยหิวกันยังลูก โอ้ยกระดิกหางด้วยอ๋อ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมาเตรียมข้าวให้เนาะโอ้ย หิวไหมคะ หิวไหมคะ หมดแรง เดี๋ยวก่อน โอเค นี่ไม่คุยกับมาม่าเหรอ ทำอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนไปไหนกันหมดล่ะ เพื่อนๆก็อยู่ในคอกโอ้ย ให้เพื่อนอยู่ในคอกอะ มีนุ่มๆอยู่คนเดียวอ่ะงับมาม่าทำไมงับมาม่าทำไม ไหนดูกันสิ ใครมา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 วะนี่ใครใครใครมาใครมา ใครมาใครมา อันอันอันตะเอ๋ นุ่มๆเรียกนุ่มๆมาก่อนแล้วลูก นุ่มๆล่ะ ฮะนุ่มๆอยู่ไหน นุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆ นุ่มๆไปแล้วเหรออันอัน นุ่มๆไปแล้วเหรอครับ ไหนดูจิ เพื่อนไปไหนแล้ว โอเค ตุตุ อะไรอะไร อะไร ยังแล้วยังไม่ทันโตเอาแล้ว เล่นมวยปั้มแล้วเล่นมวยปั้มแล้ว เย็นไว้เย็นไว้